สี่คิง หนังดี สี่คิง ยิ่งใหญ่ เด็ดจริง ถึงใจ ใช่ใคร สี่คิง อมราก็มาแสดงชั้นเชิงร้อนแรงดูบทบาทบูสบันชายาอาคมจรูนประมินวงทองสุทินประจวบมอมชันวงวันวินวันชัยชไหนดาวยวนสุรินทร์ก็กวนเชิงต่อยเชิงบูดูกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ผมมาคราวนี้ก็คงจะไม่ใช่มาเป็นการนั่งอ่านข่าวให้คุณผู้ชมได้ฟัง แต่ก็มาเพื่อที่จะได้แนะนำ ให้คุณได้ทราบถึงภาพยนตร์ไทยเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นภาพยนตร์ไทย สีธรรมชาติของไทยแฟนิตภาพยนตร์ ซึ่งเคยได้สร้างภาพยนตร์หลายเรื่องซึ่งได้เงินเรือนล้านมาแล้ว
ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าเมื่อเวลา 14:30 น.วันนี้ ได้มีพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลของกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศ ซึ่งวันนี้ทางไทยทีวีก็ได้มาบันทึกภาพ เกี่ยวกับการกระทำพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนของทหารทั้งสามเหล่า
ปลายแถว
ในวันนี้ด้วย
ในเหตุการณ์ 14 ตุลา
แถวฝ่ายไหนครับ
คือผมอยู่ปลายแถวของฝ่ายรัฐบาลโดยหน้าที่ที่จะต้องทำหน้าที่ในการประกาศอาจารย์บอกว่า ผมอ่านแถลงการ9 ครั้งชนะทั้ง9 ครั้งแต่ผมอยากจะบอกความจริงได้อย่างหนึ่งว่าใน9 ครั้งผมแพ้มา1 ครั้ง
อ๋ออย่างนั้น
ครับคือแพ้นักศึกษาเมื่อ 14 ตุลา ครับ
คุณลุงบอกว่าคุณลุงเกิดปี247474 ก่อนปฏิวัติ1
เออ 74
ปีทีนี้ช่วงที่คุณลุงเล็กๆยังเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยคุณลุงพอจะจำเหตุการณ์การบ้านการเมืองช่วงนั้นได้ไหมครับว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง
ก็ สมัยนั้นน่ะจำได้แต่เพียงว่า เขายืนประกาศอยู่บนรถโกดัง เก่าๆที่ลานพระรูป อายุผมได้สัก ขวบกว่า
โอ้คุณลุงจำได้เลย
ๆจำได้เลยเพราะพ่ออุ้มไป
อืม ครับ
ผมเป็นคนแก่แดดนะ
ครับ โอ้คุณลุงเห็นภาพนั้นเลยใช่ไหม
อายุแค่ขวบสองขวบผมจำได้นะ
จำแม่นมากคุณลุงเห็นภาพที่เขาประกาศเลยใช่ไหมครับ
จำไม่ได้หรอกหน้าเนี่ย
แต่จำบรรยากาศได้ว่าได้ไปอยู่ตรงนั้น
แต่ว่า รู้ว่ามันมีการยึดอำนาจเกิดขึ้น แล้วพ่อเล่าให้ฟัง
ครับ
ว่ายึดยังไงทำยังไงไง
และช่วงที่คุณลุงโตขึ้นมานิดนึงนะครับที่คือชีวิตคุณลุงช่วงเด็กๆเนี่ยชีวิตของคุณลุงช่วงเด็กๆเนี่ยคุณลุงโตมาในยุคของที่คณะราษฎรเขาปกครองประเทศ บรรยากาศ
ผมโต ยุคคณะราษฎรจอมพลป
ครับบรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงครับบรรยากาศบ้านเมืองบรรยากาศการเมืองช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างครับเท่าที่จำได้
ว่าบ้านเมือง ตอนเด็กๆมันก็ให้เรายังเป็นนักเรียนเป็นเด็กอยู่เลย
ครับ
ก็ไม่ค่อยจะรู้สึกไม่ได้ติดตามอะไรเท่าไหร่
ครับ
มาเริ่มที่จะ นั่นก็ตอน เดี๋ยว จะ ตอนสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย มหาเอเชียบูรพาตอนนั้นจอมพลปเป็นนายก
ครับ
แล้วก็เริ่ม มีกลิ่นการเมืองเข้ามาติดก็ตอนที่ว่าสมัยก่อนสภาเนี่ยอยู่ที่ไปที่นางอนันต์
ครับ
ผมเป็นข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์แล้ว ทำงานแล้วนะอายุ20กว่าแล้ว
ครับ
มีการถ่ายทอดการประชุมสภาครั้งแรก จอมพลปเป็นนายกในครูเป็นฝ่ายค้าน ประชาธิปัตย์นี่แหละในครูอภัยวงศ์ กรมประชาสัมพันธ์ไปถ่ายทอด ผมเป็นคนไปบรรยาย ยังเป็นข้าราชการชั้นตรีอยู่เลย <coughs> เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เริ่มเข้าสู่วงการเมือง ไม่ใช่เข้านะ
แล้วเด็ก
การเมืองมาดึงผมเข้าไป
ครับ ยุคนั้นนะยุคคุณลุงนั้นลูกเด็กหนุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยเขามีปฏิกิริยาที่ต่อต้านรัฐบาล แตกต่างยังไงกับเด็กยุคนี้ครับเพราะเด็กยุคนี้เขาก็
ไม่ รู้สึกจะไม่ค่อยมีอะสมัยเจ้าคนปอเนี่ย
ครับ
รู้สึกจะไม่ค่อยมี มีอาจจะมีแต่ว่าไม่น้อยมาก แทบจะ เรียกว่าแทบจะไม่มีก็ว่าได้ เพราะเจ้าพลปตอนนั้นท่านปกครองประเทศแบบเผด็จการจริงๆ ท่านเอาคนขังคุก
คือ คือ ครับ
เป็นสิบ ประหารชีวิตเป็นสิบ
ครับ
ยิงเป้านะ
อันเนี้ยคือมันแตกต่างใช่ไหมครับคุณลุงคือยุคอย่างยุคที่ผ่านมาเนี่ยยุคของพลเอกประยุทธ์เนี่ย เด็กๆเขาก็จะบอกว่าเป็นรัฐบาลเผด็จการแต่ว่ายุคคุณลุงเนี่ยจอมพลปเป็นเผด็จการนี่คืออันนั้นคือเผด็จการของจริงใช่ไหมครับของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
ผมว่า ที่มันพูดเนี่ยผิดไปแล้ว สมัยพลเอกประยุทธ์ในสมัยจอมพลปเผด็จการจริงๆจอมพลปจอมพลถนอมจอมพลสฤษดิ์สามจอมพลเนี่ยเผด็จการ ผมอยู่ทั้งสามจอ
คือไม่สามารถ
นะ
คือไม่สามารถเด็กๆวัยรุ่นอะไรเนี่ยไม่สามารถที่จะมาเดินขบวนประท้วงหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่มีทางอะ รัฐมนตรียังยิงซะเลย สี่บางเขนนะสี่คนน่ะทองเปลวชลภูมิเจงสิริขันธ์พวกนี้ถวิลอุดมเลย ยังมีโจรมาลายูมายิงซะเลย คุณเผา
นั่นแหละครับอันนั้นครับอันนั้นก็คือเผด็จการจริงๆต้องเป็นลักษณะอย่างนั้นใช่ไหม
นั่นแหละ ต่อไปถ้าเป็นใครจริงใครไม่ถูกใจกูฆ่าหมด
ครับ
แต่มาสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ครับ
เป็นเผด็จการกระจอก
อืม
เป็นเผด็จการที่โดนด่าได้ ชุมนุมได้เดินขบวนได้ไม่รู้เผด็จการประเทศไหนแบบไหน ผิดกับประชาธิปไต
ซึ่งก็แปลว่า ครับ
ยนะ
ซึ่งก็แปลว่าไม่ได้เป็นเผด็จการใช่ไหมครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่สามารถเรียกเผด็จการได้เลย
ก็มัน ก็จะเป็นยังไงเผด็จการในเมื่อคุณนึกจะประชุมที่ไหนกูจะชุมนุมไหนกูชุมนุมกูจะปิดถนนกูก็ปิด กูจะขึ้นไปเดินทางโดดถ้าคุณทำได้หมดทุกอย่าง จะเป็นเผด็จการยังไง ถ้าเป็นสมัยจอมพลปจอมพลสฤษดิ์พลตำรวจเอกเผ่าเสร็จ ไม่เหลือเลย
แล้ว
ไอ้ตัว
การ
แกนำตายหมด
ครับไอ้เรื่องที่เขาเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีในโรงหนังอะครับเพลงสรรเสริญพระบารมีในโรงหนังเนี่ยก็เริ่มในสมัยจอมพลปใช่ไหมครับจอมพลปท่านเป็นคนเริ่มใช่ไหมครับ
ใช่จอมพลป
แล้วก็มีทั้งเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วก็มีเพลงสรรเสริญท่านผู้นำด้วยใช่ไหมครับคุณลุง ได้
จำไม่ได้นะแต่ว่า ในหลวงน่ะมีในโรงหนัง
ครับ
แล้วก็มีมาเรื่อย สมัยจอมพลปเนี่ยเป็นเผด็จการจริงๆ แต่ถ้าเป็นคนที่แปลกอยู่อย่างจอมพลป ผมเอง อายุยังวัยรุ่น20 กว่าๆเนี่ย ไม่ได้ใกล้ชิดกับท่าน แต่ถ้าเผื่อได้คุยกับท่านเมื่อไหร่นะเป็นรักท่านทันทีเลย ถ้าเป็นคนมีเสน่ห์ เจ้าพลปเนี่ย เป็นคนพูดจา
เป็นยังไงครับคือ
เป็นคนพูดจานิ่มนวลละมุนละไม พูดเป็นเสน่ห์ ถ้าเป็นผู้หญิงผู้หญิงก็ชอบ แต่ท่านก็ฆ่าคนอย่างเลือดเย็นเหมือนกัน เดี๋ยวเจ้าพลป
ถือว่าเป็นช่วงที่บ้านเมืองสงบไหมครับสมัยยุคนั้น
บ้านเมืองสงบจริงๆเนี่ย จอมพลสฤษดิ์ก็ไม่สงบเท่าไหร่ มาเบาก็จอมพลถนอม แล้วก็มาเนี่ยมายุคเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ย ก็มีแต่ไอ้พวก ไปชุมนุมที่โน่นชุมนุมที่นี่ แล้วก็ คือพลเอกประยุทธ์ท่านปราบแบบเหมือนกับ ปราบเหมือนกับไม่ปราบอะเหมือนกับปรามมามากกับปราบ
ในเมืองไทยเรามี
ถ้าเป็น หมดเลยนะเสร็จหมด
เมืองไทยเรามีนายกมา30คนนะครับ เมืองไทยเรามีนายกมา30คน คุณเท่าที่คุณลุง
จะเป็นสมัยก่อน นะ
นายกที่เรามี30คนเนี่ยเท่าที่คุณลุงผ่านมาแล้วคุณลุงจำได้คุณลุงรู้สึก มีความประทับใจกับคนท่านไหนบ้างครับนายก
นายกที่ผมชอบอยู่สองคน
ครับ
จอมพลสฤษดิ์คนหนึ่งกับพลเอกประยุทธ์อีกคน แล้วพลเอก
ทำไม
สามคน
ถึงชอบสามคนนี้ครับทำไมถึงชอบสามท่านนี้ครับ
จอมพลสฤษดิ์ท่านเป็นคนเด็ดขาด แล้วก็ เป็นคนที่รับผิดชอบ พลาดก็คือพลาดยอมรับผิด เป็นคนที่เห็นใจลูกน้อง จอมพลสฤษดิ์นะรักลูกน้อง ส่วน พลเอกเปรม
พลเอกเปรมครับ
เป็นคนที่รักลูกน้องพอๆกันแต่ ไม่เข้มเท่ากับจอมพลสฤษดิ์ คือไม่โหดอะจอมพลพลเอกเปรม เป็นคนที่ไม่โหดร้าย ใจดีแต่เด็ดขาด พลเอกประยุทธ์เนี่ย ผมไม่เคยใกล้ชิดกับท่านเลย ผมจะบอกให้ว่า ตลอดเวลาที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกมา8 ปี ผมเคยเห็นท่านหนเดียว งานศพที่วัดพระศรี และไม่เคยคุยกับท่านเลย แต่จริงๆ8 ปีไม่เคยคุยกับพลเอกประยุทธ์ และเห็นตัวจริงครั้งเดียว คือวัดพระศรี งานศพ นอกนั้นไม่เคยเห็นและเห็นแต่ในข่าว
แล้วคุณลุงชอบพลเอกประยุทธ์จากอะไรครับ
ชอบตรงที่พลเอกประยุทธ์คือ ท่านเป็นคนที่พูดจาโผงผาง นั่นคือการแสดงความจริงใจของคน ไม่เสแสร้งไม่แอบแฝง แล้วก็ เป็นคนที่ทำอะไรทำจริง ใครจะด่าใครก็ด่าไปกูทำลูกเดียว และผลงานที่เกิดมันก็เห็นอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ว่าเมืองไทยเจริญเพราะอะไร รถไฟรถใต้ดินสตางรางเดี่ยวรางคู่ สายไฮเวย์มีหมดทุกอย่างสมัยพลเอกประยุทธ์ ที่ทิ้งเอาไว้ให้เราเห็น ทุกวันนี้ที่ประเทศไทยหรือที่กรุงเทพ ที่ประเทศไทยมีถนนหลายสาย ถนนจากบางปะอินไปโคราชเป็นไฮเวย์ ตลอดเนี่ยก็พลเอกประยุทธ์ รถไฟฟ้าสีชมพูสีอะไรก็พลเอกประยุทธ์ คนก็ด่าพลเอกประยุทธ์แต่ท่านก็ทำตลอด รถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของก็ประยุทธ์ คิดดูแล้วกันว่า ตลอดเวลาที่ประยุทธ์อยู่ 8-9 ปี ทำอะไรกับบ้านเมืองบ้าง ท่ามกลางเสียงด่าเสียงสารพัดอย่าง และที่สุดก็คือว่าเป็นคนไม่กินเลย แล้วก็ก่อนที่ผมจะไปวันนี้
ครับ
ก็อยากจะฝากไว้ว่า ประเทศไทยเราเนี่ย ทุกวันนี้ พูดกันตรงๆเลยไม่ต้องเกรงกลัวใครทั้งสิ้น เข้าสู่ขั้นกาลียุค กาลียุคแล้ว คนทำผิดไม่ต้องติดคุก หน่วยราชการข้าราชการ บางหน่วยบางส่วน เห็นด้วยกับคนโกง คนโกงชาติโกงแผ่นดินได้ดี ศาลกระบวนการยุติธรรมอ่อนแอมาก ก็ ยังไม่ทราบเหมือนกันว่า ใคร ที่เป็นผู้ดูแลบ้านเมือง ได้ดูแลอยู่หรือเปล่า หรือพลอยเป็นไปกับเขาด้วย ถ้าเผื่อเป็นอย่างนั้นก็ เป็นกรรมของประเทศไทย ส่วนผมนั้น 93 ย่างแล้ว อีกไม่กี่ปีก็ไปแล้ว ถ้าจะอยู่ไปอีก 94 95 ก็ถือว่า อยู่ไปจนกรรมไม่กี่ปีผมก็ จากไปแล้วลูกหลานจะลำบาก ก็ขอฝาก
คุณลุงอยากจะเห็นลูกหลานไทย เป็นยังไงครับสำหรับเรื่องการบ้านการเมืองเนี่ยอยากให้ลูกหลาน
ทุกวันเนี่ย
ไทย
ลูกหลานเราเนี่ย โดนเขาล้างสมองหมด และอีกอย่างหนึ่ง คนที่เข้ามาอยู่ในรัฐบาล ยุคหลังๆเนี่ย เปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เอจี้คิดสิว่า คนอายุ16อายุ17 18มันยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ ในการเลือกคน แต่ปล่อยให้คนอายุ16 17อายุคนอายุ18เลือกผู้แทนได้ มันไม่มีความรับผิดชอบ อย่างน้อยต้อง20กว่าขึ้นไป21หรือ20ขึ้น ไม่ใช่แต่ก่อน แต่นี่ก็ลดลงมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ความเข้มแข็งในด้านของกฎหมาย อ่อนแอ ผมใช้คำว่าอ่อนแอ ถ้าเผื่อยังอ่อนแออย่างนี้ ไปไม่รอด และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ไอ้กันเนี่ยมันคอยจ้อง ที่จะเอาประเทศไทยเป็นฐานให้ได้ และป้องกันจีน ที่จะเข้ามามีอำนาจ ในประเทศไทย อยู่ที่รัฐบาลแต่ละรัฐบาลว่า จะ ฉลาดหรือไม่ฉลาด พลเอกประยุทธ์ วางตัวเป็นกลางไม่เข้าข้างใครออกใคร เศรษฐา เอียงกันเลย ลำบาก เอาง่ายๆ คนไทยที่ถูกจับ ในกรณีที่เขายิงกันเนี่ย ปาเลสไตน์กับยิวเนี่ย รัฐบาลเรา เข้าข้างยิว ผมรู้ว่าเข้าข้างยิวเพราะ อยากจะช่วย คนไทยที่ถูกจับ แต่นั่นแหละมันเป็นเหมือนกับ ดาบเหมือนหอกมันจะกลับมาที่แทนตัวเอง เพราะการเข้าข้าง ยิว มันเท่ากับเป็นการประกาศเป็นศัตรูกับปาเลสไตน์อีกข้าง อนาคต ของชาติ ไม่แจ่มใสแล้ว ผมบอกได้แค่นี้
สุดท้ายนี้คุณลุงอยากจะฝากอะไรไว้กับลูกหลานไทยครับว่า เราควรจะทำอะไรยังไงเกี่ยวกับบ้านเมืองสถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้
คือแหมมันจะสายจะแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะทุกวันนี้มาเข้าไปถึงอนุบาลแล้วนะ ไม่ใช่มัธยมนะอนุบาลแล้ว ถ้าจะโทษพลเอกประยุทธ์ก็โทษตรงเนี้ยที่ปล่อย ว่าคือท่านปล่อยเกินไป ท่านกลัวคำว่าเผด็จการมากเกินไป ปล่อยให้ไป จนเด็กมัน เอียงไปจะน้อยหมดแล้ว
อันนี้คือ
กว่าจะ
เรื่องนี้ผมเคยคุยกับผู้ใหญ่เหมือนกันครับคือคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็ตอบมาคือผมก็บ่นเหมือนคุณลุงเนี่ยครับว่า เอ๊ะอาจจะเป็นปัญหาหนึ่งของพลเอกประยุทธ์อะในเรื่องที่ปล่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าผู้ใหญ่ท่านนั้นนะบอกกับผมว่า เอ็ดดี้อย่าลืมนะตอนนี้เราเนี่ยไม่ได้รบกับ พวกแก๊งสามกีบอะไรพวกนี้แก๊งสามนิ้วเลยแต่เรารบ กับชาติมหาอำนาจซึ่งเขาเป็นแบ็คอยู่ข้างหลังเนี่ยคือจริงๆแล้วว่าไปแล้วคือไทยเนี่ยรบกับประเทศมหาอำนาจถึงเราถึงรัฐบาลของเราถึงรัฐบาลของลุงตู่ที่ผ่านมาถึงได้จัดการไม่ได้ให้นึกภาพว่าประเทศไทยรบกับชาติมหาอำนาจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากยิ่งยากยากเย็นมาก ครับไม่ใช่ว่าคือผู้ใหญ่บอกว่า รัฐบาลหรือข้าราชการไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ทำงานแต่ว่า เขาทำแล้วแต่ว่าเรามีกำลังในการสู้เขาไม่ไหวเพราะเขายิ่งใหญ่มากอะไรลักษณะเนี้ยครับ นี่คือคำที่ผู้ใหญ่บอกผมมาครับ
ใช่ใช่ ใช่คือว่าเราเป็นกลางตรงกลาง ทางโน้นก็ไอ้การทางนี้ก็จีน
ครับ
จีนก็มีกำลังเยอะไอ้การก็เยอะ
ครับ
เราจะเข้าข้างใดข้างหนึ่ง เราพัง แต่ที่พลเอกประยุทธ์อยู่ตอนนั้นเนี่ย ท่านไม่ได้เข้าข้างใครนะ ท่านพยายามรักษาตัวตรงกลางเอาไว้ แต่รัฐบาลเศรษฐาเนี่ย มันไปแล้ว อย่าลืมว่า จีนเนี่ย ใกล้กับไทย
ครับ
ในหลักภูมิศาสตร์ ไอ้กันห่างไทยมาก ห่างประเทศไทยเยอะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจีนถึงก่อน ว่าไอ้การจะเข้ามาเนี่ย จีนเข้ามาเยอะแล้ว และไอ้การเนี่ย เป็นคนที่คิดอย่างเดียวกูจะขายอย่างเดียว ขายของอย่างเดียว เพราะฉะนั้น คนที่จะเป็นรัฐบาล จะต้อง คำนึงถึงให้มากๆเรื่องนี้ แต่ถ้าเป็นอย่างเศรษฐาเป็นอยู่อย่างนี้ ก็เป็นกรรมของประเทศไทย ผมพูดได้แค่นี้
เอาไว้เรามาต่อกันภาคสองในเสาร์หน้านะครับ9 โมงเช้า
โอเคครับเวลาเดิม9 โมงนะ
ครับผม